สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mac Mocyc นะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว Nouvo sx นะครับ ก็วันนี้ได้รถมาใหม่ก็เป็น Nouvo sx นะครับ คันนี้จดปี ห้าหก นะครับ รถบ้านมือเดียวเลยสภาพดีนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เห็นได้ข่าวว่าเอาออกส่งนอกกันนะครับ ก็หายากแล้ว แต่พวกเรื่องเครื่องอะไรของตัวนี้ยอมรับเลยว่าถึกทนมาก แล้วก็ราคาเบานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมสว่างนะครับ เหมือนไฟหน้ารถยนต์เลยตอนกลางคืนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูสภาพโดยรวมของรถคันนี้กันนะครับ เช่นเคยครับ ด้านหน้าไม่มีรอยล้มนะครับ จะมีรอยก็ใช้งานบ้างนะครับ แต่ถึงล้มชนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ไฟหน้ายังใสๆนะครับ ไม่มีรอยนะครับ บังโคลนหน้าก็เช่นกันนะครับ ไม่มีรอยล้มนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีรอยล้มนะครับ แต่มีรอยแบบว่าตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่รอยล้มอะไรหนักๆแบบนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่ชุดสีฝั่งนี้ด้านหลังสวยเหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยล้มเลย เพราะถ้าล้มนะครับ ตรงนี้จะต้องโดนแหละเนี่ยครับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ จะมีก็รอยการใช้งานบ้างนะครับ ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันครับ ไม่มีรอยล้ม นี่เลยใสนะครับ ชุดสีค่อนข้างที่จะสียังสดอยู่นะครับ อันนี้เป็นชุดสีเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ เรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้จะมีตำหนินะครับ ใหญ่ๆก็จะเป็นแค่นี้นะครับ อันนี้คือใหญ่สุดแล้วของรถคันนี้ที่ผมเห็นนะครับ เนี่ยใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดมีอยู่แค่นี้ เอาจริงๆนี่ติดสติกเกอร์ทับนี่ก็ไม่เห็นแล้วนะครับ เรามาดูจานเบรกกัน จานเบรกยังใสอยู่นะครับ ยังหนาอยู่ ยังหนาแล้วก็ยังใสอยู่ด้วยนะครับ ผิวยังเนียนอยู่นะครับ คันนี้เลขไมล์แท้ๆนะครับ วิ่งไปแค่ สองหมื่น กว่าโลเอง เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ นี่ครับ วิ่งไปแค่ สองหมื่นสามพัน เองนะครับ ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะ เพราะว่าตกปีหนึ่งวิ่งแค่ สองพัน โลเองได้มั้ง สองสามพัน โลนะครับ ลองเอาไปบวกลบคูณหารดูนะ รถปี ห้าหก นะครับ ลองหาร เอ่อ สองหมื่น ดู ก็ยูบ็อกนะครับ จะเป็นขนาดใหญ่เลย เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ คันนี้ภาษีพรบครบนะครับ ถึงวันที่สามพฤษภาคมนะครับ ปีนี้นะครับผม ล้อแม็กนี้ก็ยังเป็นล้อเดิมๆนะครับ เสียงลูกปืนอะไรไม่มีนะครับ เงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกัน ก่อนนี่นะครับ เช่นเคยเลยนี่ครับ จับท่อเลย ท่อเย็นๆนะครับ ท่อเย็นๆนะครับ เนี่ยครับ จับให้ดูเลยว่าครับ ท่อเย็นๆไม่ได้สตาร์ท warm อะไรก่อนเลยนะครับ ท่อเย็นมาก เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเสียงเครื่องกัน อ่านี่นะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบเครื่องเดินเบากันนะครับ นี่ฟังเสียงรอบเครื่องเดินเบานะครับ เดินเบาเงียบนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังตอนเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ เสียงท่อยังคงเป็นเสียงเดิมนะครับยังไม่ใช่ท่อผ่าอะไรนะครับลองสังเกตได้จากคอท่อเลยคอท่อยังเป็นคอท่อเดิม นะครับ บิดอะไรติดมือนะครับเดี๋ยวลองสังเกตที่มือผมนะ เดี๋ยวเราลองดูที่ล้อนะครับ เงียบมากนะครับพวกเครื่องอะไรพวกนี้เงียบเลยนะครับบิดติดมือนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟหน้านะครับ ที่แจ้งเลยนะครับตอนต้นคลิปนะครับว่าไฟหน้าจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ยังเป็นสีเดิมของโรงงานนะครับเป็นไฟลูกแก้วสีเดิมโรงงาน ส่วนด้านบนอันนี้จะเป็นไฟสูงนะครับ นี่ครับไฟสูงก็ติดนะครับหลอดไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเลยใช้งานได้ครบหมดนะครับเรื่องระบบไฟผมเช็คให้หมดแล้ว อ่านี่ครับไฟเลี้ยวติดเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวดูทีละฝั่งนะครับดูด้านหน้ามาดูฝั่งนู้นนะครับ อ่าไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟท้ายอะไรติดหมด นะครับ นี่ คันนี้จับได้หลายอย่างอยู่คันนะครับอันนี้จะเป็นบอกเอ่อเลขไมล์โดยรวมนะครับของรถคันนี้ที่วิ่งไปนะครับ เนี่ยรถเพิ่งมาใหม่ๆเลยน้ำมันยังไม่ได้ดูดออกเลยครับยังเหลืออยู่ครึ่งถังเลย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบอกทริปครับว่าวิ่งไปกี่โลเอ่อกี่โลนะครับ อัตราเฉลี่ยน้ำมันนะครับอันนี้อัตราเฉลี่ยน้ำมันเอ่อกี่ลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับอ่าจบหมดแค่นี้นะครับ ก็ราคาคันนี้นะครับผมเปิดเลยนะครับขายแค่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับราคานี้ส่งฟรีให้นะครับสำหรับลูกค้าในกรุงเทพนะครับผมต่างจังหวัดคิดค่าจัดส่งนะ ก็ค่าจัดส่งอันนี้เดี๋ยวเช็คกับผมอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะช่วยออกค่าขนส่งให้นะครับเพราะรถทุกคันผมจะช่วยออกเรื่องค่าขนส่งให้อยู่แล้วนะครับ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย ส่งฟรีในกรุงเทพคันนี้หากอยากมาดูตัวจริงได้ครับมาดูได้ที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับพิมพ์บน Google Map เลยว่า เอ็ม ซี มอไซค์นะครับถ้ามาไม่ถูกนะครับสามารถโทรสอบถามผมได้เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ โอเคครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมวันนี้นะครับขอบคุณครับ